TOYOTA Prius แบต Hybrid ใหม่รถมือเดียวตัวถังสวยเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันครับ สวัสดีครับผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับวันนี้พามาชมเจ้าตัว TOYOTA Prius นะครับ Hybrid นะครับตัวท็อปปี 2012 แท้นะครับรถมือเดียวป้ายแดงก็อย่างที่แจ้งต้นคลิปนะครับรถคันนี้ตัวถังสวยไม่พอแถมแบตเตอรี่ Hybrid ใหม่ผมเคลมให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่งเคลมได้ไม่ถึง 1 เดือนเลยนะครับเป็นเดือน 12 แล้วนะครับปี 2021 นะครับ เคลมที่ศูนย์โตโยต้าเลยนะครับก็ลูกค้าเอาไปใช้ก็ใช้กันได้ยาวๆนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าคันนี้สภาพสวยไหมนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับคันนี้ตัวถังสวยน็อตไม่ขยับนะครับแล้วก็เป็นรุ่นท็อปของในปี 2012 นะครับภายในสภาพสวยตัวถังสวยเดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้ชมนะครับก็เหมือนเดิมตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจ smart keyless นะครับผมก็ประมาณนี้ก็เปิดรถได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมตัวถังกันก่อนนะครับก็วันนี้แดดแรงนิดนึงนะครับก็เป็นผลดีสำหรับลูกค้านะครับก็จะได้เห็น สีสันของตัวรถได้ชัดเจนเลยนะครับผม โอเคผมก็เปิดห้องเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ คันนี้เป็นTOYOTA Prius ตัวท็อปนะครับ Hybrid แล้วก็แบตเตอรี่ผมได้ทำการเคลม Toyota ให้เรียบร้อยแล้วนะครับใหม่ๆซิงๆเลยนะครับลูกค้า ซื้อไปเนี่ยก็คือได้แบตใหม่เลยนะครับเป็น new แบตเตอรี่ทั้งชุดเลยนะครับทั้งระบบเลยนะฮะคันนี้ตัวถังสวยมากนะครับก็คือคันนี้น็อตไม่ขยับเหมือนเดิมนะครับแผ่นกรองความร้อนก็คือสวยอยู่แล้วนะครับแผ่นกรองความร้อนสวยสติกเกอร์อยู่ครบเลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะฮะตะเข็บสวยเลย เดิมกิฟไล่มาเรื่อยๆจนถึงหัวน็อต ก็จุดขายเหมือนเดิมครับคันนี้น็อตไม่ขยับแก้มก็ไม่ขยับนะฮะ ก็ประมาณนี้คันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับและเลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ 170,000 กิโลเมตรเท่านั้นเช็คประวัติที่ศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้จับจังหวะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ลูกค้าใหม่เลยนะครับก็ใช้กันยาวๆนะฮะก็ไฟหน้าสีสันสวยงามนะครับเรียบร้อยเลยโลโก้อะไรพวกนี้เลขทะเบียนสวยนะครับหมวดเดิมนะครับผมก็ประมาณนี้รถเป็นสีขาวมุกนะครับริ้วรอยก็โอเคนะไม่มีเลยนะครับรถสีสันสวยงามสีขาวมุกเท่ากันทั้งคันนะฮะก็คันนี้เป็นยางใหม่ Bridgestone ปี 2020 นะครับคันนี้สมบูรณ์เลยนะครับเป็น complete car อีกหนึ่งคันนะฮะที่ผมถ่ายคลิปให้ลูกค้าชมกันยางใหม่ตัวถังสวยรถมือเดียวแบตเตอรี่ใหม่สุดจริงๆครับคันนี้บอกเลยนะครับราคาน่าคบหาด้วยนะฮะฟิล์มก็โอเคนะครับฟิล์มเป็นเซรามิกแล้วนะครับฟิล์มเซรามิกแล้วก็คือสวยเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมติดเครื่องให้เลยแล้วกันนะฮะ คันนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะครับรุ่นท็อปก็จะมีที่ฉีดน้ำกระจกนะฮะแล้วก็กระจกเลนตัดแสงเดี๋ยวเข้ามาชมข้างในกันดีกว่า เป็น เบาะหนังสภาพสวยเลยนะครับจากโรงงานเลยนะฮะ <coughs> ก็มาดูนะครับ พวงมาลัยสวยเลยนะครับไม่มีลอกนะครับไม่มีลอกแล้วก็ปุ่ม control พวงมาลัยต่างๆเนี่ยฟังก์ชันสวยเลยนะครับก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งปรับอุณหภูมิแอร์นะครับฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งปรับเครื่องเสียงนะฮะก็ใบคู่มือเช็คระยะอยู่นี่นะฮะ อยู่นี่เลยอยู่นี่นะครับแล้วก็เดิมๆเลยยังมีอยู่เลยนะครับวิธีการใช้งานนี่ บอกเลยว่ารักษาดีจริงนะครับนี่ขนาดยังอยู่เลยเป็นกระดาษยังไม่ขาดเลยครับก็ตัวนี้สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะครับเพราะสตาร์ทเครื่องเนี่ยจะขึ้น ready นะครับรถไฮบริดเครื่องติดแต่เครื่องยนต์ไม่ทำงานเนี่ยจะขึ้น ready คือตอนนี้ใส่เกียร์ขับได้เลยนะครับใส่เกียร์ขับได้เลยแอร์เย็นแล้วนะครับแอร์เย็นแล้วนะฮะก็ประมาณนี้ปุ่มต่างๆก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีนะครับเบาะสวยเลยนะครับเบาะสวยก็ได้กระจกตัดแสงออโต้แล้วตัวท็อปนะครับได้กระจกตัดแสงออโต้ ที่เก็บแว่นอะไรก็สวยผ้าหลังคาสวยมากมาดูถึงตรงภายในกัน มาดูถึงภายในก็นั่งสบายนะครับก็ผมก็ มาตรฐานชายไทยอะครับก็นั่งสบายๆไม่ติดไม่ขัดอะไรนะครับมีหมอนรองข้างหลังนะฮะ โอเคอยู่นะครับก็ใช้ได้เลยอ่ะภายในผมว่าสวยนะแล้วก็มีพรมรอบคันให้เรียบร้อยแล้ว นะครับทัศนวิสัยก็โอเคนั่งสบายๆนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยผมมองว่าเจ้าของเก่าเนี่ยใช้รักษาพอสมควรนะฮะไม่ค่อยมีริ้วรอยอะไรเท่าไหร่นะครับผมสำหรับใครที่มองหารถประหยัดพลังงานรักโลกแบบนี้และราคาไม่แพงผมแนะนำตัวนี้แล้วลูกค้าเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าแบตเตอรี่เป็นยังไงนะครับผมได้ทำการเปลี่ยนและเคลมใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ก็เน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับผมมีบิลนะมีบิลเดี๋ยวผมให้ดูท้ายคลิป ก็ให้พี่อุ้ยมาถ่ายภายในอีกทีนะครับ ก็มาถึงทางด้านหลังนะครับอุปกรณ์ลูกค้าก็ให้มาครบเลยนะครับด้านหลังก็เหมือนเดิมครับน็อตไม่ถอดเหมือนเดิมนะครับผมเม็ดอาร์คซ้ายแล้วก็เม็ดอาร์คขวาก็ตามที่พี่อุ้ยถ่ายให้ดูเลยนะครับก็ครบๆนะฮะเดิมอยู่ครบทุกจุดนะครับถือว่าคันนี้บางเดิมมากเลย ตามรูปเลยนะครับนี่เลยเม็ดอาร์คนะครับก็อุปกรณ์ข้างหลังก็อยู่ครบนะครับตัวม่านข้างหลังก็ยังอยู่นะครับดึงมาได้อย่างนี้นะครับถ้าไม่ใช้ก็แต่ปิดไว้ก็ดีนะครับสำหรับการโจรกรรมได้นะครับไม่มีใครเห็นของข้างในรถเรานะฮะก็มาดูแผ่นปิดท้าย ยังครบเหมือนเดิมนะฮะยังครบเหมือนเดิม ก็ดึงขึ้นมาได้นะครับดึงขึ้นมาได้ดึงอย่างนี้ได้นะฮะก็ผมเปิดตรงนี้ให้โดยละกันนะครับพื้นท้ายเดิมไม่มีการชนหรือกระแทกใดๆทั้งสิ้นนะครับยางอะไหล่และเครื่องมือแม่แรงเนี่ยอยู่ครบนะฮะนะครับผมไอติดแก๊สต้องไปพูดนะไฮบริดมันไม่มีอยู่แล้วนะครับแบตเตอรี่ชุดเครื่องแบตเตอรี่เนี้ยคือเพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับชุดใหญ่คือเพิ่งเปลี่ยนไปเลยนะครับก็ถือว่าสวยและสมบูรณ์มากจริงๆนะครับใครมาชมตัวจริงผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะก็ประมาณนี้ฟิล์มอะไรก็เป็นเซรามิกนะสวยเลย นะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบพอสมควรนะฮะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีครบนะฮะ ยางใหม่4เส้นนะครับ ก็กระจกเนี่ยจะเป็นออโต้4บานแล้วนะครับออโต้4บานก็ยังไงก็อย่างนี้เลย เป็นออโต้นะครับเป็นออโต้ทั้งหมดทั้ง4บานนะครับ ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาดู จุดและรายละเอียดต่างๆของตัวรถนะครับ book service คู่มือ <coughs> นะครับก็อันนี้ก็จะมาดูตัวเพจนะฮะคันนี้สวยเลยที่ผมบอกว่าตัวถังสวยมากเนี่ยไม่ว่ามก สติกเกอร์เพจแล้วก็สติกเกอร์จุดสำคัญต่างๆเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับซอกประตูอะไรพวกนี้น็อตเนี่ยไม่มีถอดเลยถือว่าสวยงามมากนะฮะก็โอเคเดี๋ยวผมจะ ให้ดู book service คู่มือนะครับจะเทครับก็มาต่อที่รายละเอียดแล้วก็ประวัติรถ book service นะครับก็มาเป็นถุงแบบนี้เลยนะครับมีเลขตัวถังยังติดอยู่เลยนะครับลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะเก็บ ความเรียบร้อยไว้ดีนะฮะเดี๋ยวผมดึงออกมาได้เลยดึงออกมาก่อน มีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรูปนิ่งให้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นเป็นรูปนิ่งให้ก็ book service คู่มือต่างๆอยู่ในนี้เลยนะครับ มาตรฐาน แล้วก็ไอตัวนี้คือใบเคลมแบตนะฮะ ใบเคลมแบตมีนะครับก็นี่ครับเปลี่ยนชุดแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ก็ เมื่อวันที่นะครับเนี่ยวันที่ 4 เดือน 12นะครับวันที่ 4 นี่เองเดือน 12 นะครับเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดไปใหม่นะฮะผมว่าลูกค้าชอบเลยอ่ะผมเปลี่ยนแล้วก็ขายไปหลายคันแล้วนะฮะคันนี้ผมก็อยากจะทำให้อีกนะครับก็อยู่ในนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับรถก็มีกรมธรรม์พรบแล้วก็มีประกันชั้น1ตลอดนะฮะ มีประกันชั้น1ถึงปีหน้า65นะครับเดือน4สำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อแบบเงินสดไม่จัดไฟแนนซ์นะก็ยังมีประกันชั้น1ให้ใช้ติดรถกันไปนะครับถือว่าเป็นของแถมเล็กๆน้อยๆสำหรับลูกค้านะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วก็มาดูเรื่องของกุญแจนะครับกุญแจ smart keyless นะครับอันนี้ก็เป็นกุญแจสำรองนะครับอยู่ในซองอยู่เลยใหม่ไหมชอบไหมแบบนี้นะครับผมก็ชอบเหมือนกันแหละมันขายง่ายรถสวยๆอ่ะนะครับก็อันนี้เป็นกุญแจ ตัวหลักนะครับสำรองก็อย่าไปแกะเขาเลยยังไม่ได้ใช้นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บโอเคก็เดี๋ยวให้พี่อุ้ย ถ่ายรอบๆกันอีกทีเดี๋ยวผมปิดประตูต่างๆให้ชมนะฮะ <coughs> ถือว่าสวยเลย นะครับ คันนี้ไม่น่าผิดหวังเลยครับ ฝากระโปรงลงแบบนิ่มๆนะครับผม ประตูด้านท้ายแล้วก็สวยหมดนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองขับรถไฮบริดกันนะครับ สีขาวมุกต้องดูแดดจ้าๆอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าโอเคนะครับเรียบร้อยดี นะฮะ โอเคเดี๋ยวพี่อุ้ยเดินขึ้นหลังรถได้เลยครับเดี๋ยวผมขึ้นรถเลยนะ โอเคครับ ก็มาเริ่มกันเลย ตอนนี้เราอยู่ในเจ้าตัวTOYOTA Prius นะครับผมตัว Hybrid นะครับ ปี 2012 ตัวท็อปนะฮะ ก็อยู่ในรถแล้วก็ มีความเป็นส่วนตัวนิดนึง เพราะคันนี้เป็นฟิล์มดำด้วยนะครับ แล้วก็ เครื่องยนต์ทำงานเป็นไฮบริดอยู่นะครับ ซึ่งก็เสียงเงียบพอสมควรนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มขับกันเลยนะครับ รถไฮบริดก็ขับอะไรไม่ได้ยุ่งยากมากมายนะครับ ถ้าตอนนี้คืออยู่เกียร์ว่างก็คือขึ้นสถานะตัว P มีไฟติดอยู่นะฮะ ก็คืออยู่ที่ตัว P นะครับ ถ้าเราสามารถจะขยับได้เลย เราดูไฟ ready ฮะ ดู ready ก็คือได้เลยนะครับเดี๋ยวผมดับก่อน อันนี้คือเครื่องดับนะฮะ แต่ถ้าผมติดผมเหยียบเบรก power on ติดสีเขียวเรากดได้เลย นี่คือขึ้น ready ติดแล้วครับ ติดแล้วนะครับ ใส่เกียร์ได้เลย ใส่เกียร์เปิดแอร์ได้เลย ผมดันมาทางขวาแล้วเดินหน้านะครับปลดเบรกมือ ขับได้แล้วครับ โอเค มองขวาไม่มีรถก็ออกตัวได้เลย นะฮะเดี๋ยวผมคาดเข็มขัดนิรภัยนิดนึงนะฮะ มีหลายคลิปไม่ได้คาดเกรงใจลูกค้าเสียงดังเข้าในกล้อง นะฮะ ก็ประมาณนี้ โอเค ไม่มีรถแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลย นะครับ โอเค ช่วงล่างก็นะ รถเช็คศูนย์ก็ดีอยู่แล้วนะครับ รถผู้หญิงใช้ก็ขับกันสบายๆนะฮะ โอเค เริ่มกันเลย นะครับ ก็จะมีมาตรวัดความเร็วสะท้อนกระจกด้วยนะครับผมถ้าเห็นในกล้องเนาะ นะครับ ก็อัตราเร่งไม่ขี้เหร่ นะครับ ใช้ได้อยู่นะครับศูนย์ตรง วิ่งดีนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ มีแสดงสถานะ Eco Mode ให้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบถูกใจก็มาลองขับนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พอสมควรนะครับผม แล้วก็คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มจำนวนนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์นะฮะ โอเค เดี๋ยวลองทางยาวๆให้ลูกค้าครับ โอเค <coughs> อัตราเร่งก็โอเคเลย นะครับผม เพราะว่าตัวไฮบริดนี่ก็ซีซีเยอะพอสมควร แต่รถพวกนี้เราขับกันแบบประหยัดพลังงานอยู่แล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ กลิ่นภายในห้องโดยสารก็หอมสะอาดนะครับ เรียบร้อย กระจกตัดแสงอะไรก็ใช้งานได้ครบนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ใช้ได้ครบ ไม่มีไฟใดๆโชว์ทั้งสิ้น นะครับผม โอเคครับ ก็ลองกันพอสมควรนะครับ ก็เจ้าตัวไฮบริดนี้ใครชอบถูกใจก็เข้ามาชมรถกันได้นะครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ ก็มีเบอร์โทรขึ้นให้แล้วก็ ID Line เพิ่มขึ้นให้นะครับ ก็โทรได้ทั้ง 2 เบอร์นะครับ ผมรับสายด้วยตัวเองนะครับ เป็นเบอร์ตรงของผมนะครับก็ประมาณนี้ เต็นท์ของผมก็ติดอยู่กับสถานีรถไฟฟ้าไซม้านะครับ คลิปนี้ก็ให้ลองกันประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคนที่ขายรถตรงไปตรงมาอย่างผมเนาะนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ